เอาผม อยู่กับผมนายหนุ่ม tractor ครับ โอ้วันนี้พามาดู รถขุดค่าย kobelco นะครับ SC 140 LC Super M นะครับ สีมิ้นสีฟ้านะครับ ตัวแรงตัวจัดจ้านตัวพิมพ์นิยมนะครับถ้าเป็นพระก็พิมพ์นิยม รุ่นแตกแรงงานแล้วครับรุ่นนี้ราคาเนี่ยไม่มีตก ซื้อง่ายขายคล่องก็ต้อง kobelco นะครับ ใส่ปั๊มคาวาซากิ K3V ลูกยี 0.6 ลูกบาศก์เมตร 5 ฟัน ครับตัวนี้ หน้าอาร์มเสริม3แฉกช่วงล่าง70 เซนนะครับ roller 7ตัว carrier 2ตัวนะครับสำหรับ140 Super M นะครับ ใช้เครื่องมิตซูบิชิครับ4สูบเทอร์โบ direct injection นะครับตัวนี้ แรงม้าก็อยู่ประมาณ93แรงม้าตัวนี้ โอ้ลุยงานลอกนาถมสระนะครับไม่ต่ำกว่า1,000 เที่ยวนะครับถมสระประมาณ1 ไร่ รถดำวิ่งกันประมาณ5 คันนะครับ โอ้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า200 เที่ยวแล้วลักษณะนี้ วิ่งไม่ไกลไปกลับประมาณ200 เมตร เอ้ย สุดจัดเลย โอ้ แน่นอนแน่นอน ฝุ่นตลบล็อกกี้อะ แรงที่สุดในทีมงานนะล็อกกี้อะ นี่แกะมาใหม่นะครับน่าจะแกะมาปีนี้นะครับนี่ โอ้ถือว่าคล่องมาก140นี่ ราคาไม่มีตกนะครับสำหรับ มือสองนี่ราคาล้านขึ้นนะครับนี่ล้านไปปลายนะครับสำหรับมือสองขนาด ชั่วโมงทำงานหมื่นชั่วโมงยังเกือบ2 ล้านนะครับสำหรับ140ถ้าเกิดเป็นรถใหม่แกะกล่องก็นู่นแล้วครับ3 ล้านอัพนะครับตัวนี้ ปัจจุบันก็ เป็นรุ่น 11 นะครับสำหรับ 140 รุ่น 10 จะไม่มีนะครับสำหรับ SK 140 กระโดดไปรุ่น 11 นะครับ โอ้ ถอยรถก่อน มอเตอร์ไซค์น่าจะ ขวางลำ นะ ดูพี่ล็อกแรงพี่ล็อกแรง โอ้ ไม่ธรรมดาครับ จูเนียร์ไรแต่งครบวงจร นี่น่าจะเป็นตัว195ตัวนี้ เอ๊ะดูท่อเลยทำไม ออกตัวแรงเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงรถขุดทำเงินนะครับช่วงนี้ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็จะมีการถมที่ขุดสระนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงรถขุดก็จะทำเงินตั้งแต่ นู่นแหละครับเดือนธันวานะครับ จนมาถึงกรกฎานะครับรถขุด โอ้รอบนี้ออกตัวไม่แรงเท่าไหร่ มา ไปมา อ๋อ จ้วงเอาจ้วงเอาเลย สุดจัดสุดจัด ทำงานคล่องมาก140โอ้ท้ายระเบิด นกแก้วไม่งับ ไป โอ้ดับซะแล้ว วิ่งไม่ไกลนะวิ่งประมาณไปกับประมาณ200 เมตร โอ้รถดำใหม่ดูยังไงก็สวยนะครับเนี่ย สีม่วง ไม่ใช่สีม่วงสีบานเย็น สำหรับเขตภาคอีสานนี่ก็จะ SK 140 Mark T นะครับก็จะฮิตกันนะครับ ฮิตมาก คนมี Mark T ก็อยากเล่น140คนมี140ก็อยากเล่นรถ200นะครับ ตักดินได้เร็วมากนะครับ ไป ห้าตักเลยรู้เรื่องเลย โอ้ดูไปก็เพลินไปนะครับ ดูความคล่องตัวของ140 LC Super M ตัวนี้ งานลอกนางานขุดสระยกให้เขาเลย เกิดทำงานชั่วโมงนะครับก็น่าจะประมาณชั่วโมงละ 2,000 นะครับตัวนี้ หรือว่า 1,800 นั่นนะครับเพราะว่าปัจจุบันน้ำมันแพง มาแล้วพี่ล็อกคันแรงอ่ะ ทีมงานป๋าอ้วน มาจากแถวบุรีรัมย์ทีมงานนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ช่องนายหนุ่มtractor นะครับ รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ โอ้ย